กูรูเลขเด็ดสวัสดีค่ะฝากกดติดตามกดไลค์กด, like, กดแชร์และกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆของทางช่องกูรูเลขเด็ดด้วยนะคะคลิปนี้เป็นแนวทางของหวยลาวพัฒนาแนวทางหวยลาวพัฒนาวันนี้จะมีเลขเด็ดอะไรเชิญไปติดตามรับชมกันได้เลยค่ะ เตือนคลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางความน่าจะเป็นของตัวเลขโดยเก็บจากสถิติและเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการชมทางผู้จัดไม่สนับสนุนให้กระทำการในสิ่งผิดกฎหมายทุกรูปแบบและทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นแนวทางหวยลาวพัฒนางมวดประจำวันที่19 เมษายนสองพัเลขเด่นวันนี้6 8ตัวเจาะสองสสองห สามสี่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 ห้าห้าสองห้าสาม หกสี่และ9กสชุดสมตัว9ก้สองสี 8 4 6 7 5 3และ7 6 8เป็นแค่เพียงแนวทางเท่านั้นนะคะถ้าชอบตามไม่ชอบปล่อยผ่านได้เลยค่ะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆของทางช่องกูรูเลขเด็กด,ด้วยนะคะแล้วพบกันใหม่ คลิปหน้าสวัสดีค่ะ <Yeah. S 1> เป็นแค่เพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ <Yeah. S 1> โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยค่ะ <Yeah. S 1> ถ้าชอบตาม <Yeah. S 1> ไม่ชอบปล่อย <Yeah. S 1> ผ่านได้เลยนะคะ yeah.